สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการตามรอยศิษย์เก่ามทสกันอีกแล้วนะคะ อยู่กับสมายค่ะ XUT ชาร์ปที่ 26 ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทวุฒิชัยโลหะกิจระยองจำกัดค่ะ และวันนี้นะคะสมายจะพาไปพบกับพี่ๆท่านใดนั้น ไปดูกันเลยค่ะ และศิษย์เก่าที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะคะ นั่นก็คือพี่โต้งค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญพบกับพี่โต้งได้เลยนะคะ
ครับพี่โต้งจบจากมหาวิทยาลัยสุรนารีรหัส B4106005 ครับปี 41 จบคณะวิศวกรรมสาขาโลหการ
อืม
เป็นประธานสาขาในรุ่นครับ
โอ้แค่เปิดประวัติมาก็น่าสนใจแล้วนะคะ
ปกติก็ร่วมงานกับรุ่นพี่ในสาขาแหละครับรุ่นพี่ให้ทำอะไรเราก็ทำตามเพราะสมัยนั้นมหาลัยก็ยังไม่ได้เจริญเหมือนสมัยนี้มากมาย
อืม อ่า
สังคมก็จะเป็นสังคมค่อนข้างเล็กหน่อยก็จะติดตรงที่เราจะติดเล่นกีฬาแล้วกันครับก็จะเล่นบาสเล่นวอลเลย์ในมหาลัยอย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ
ค่ะ
ทำงานเลยครับพอจบมารับปริญญาเสร็จประมาณ2อาทิตย์ก็ไปสมัครงานที่บริษัท
อืม
Foster Wheeler Service Thailand อยู่ที่บ้านฉางลักษณะ detail งานก็จะเป็นงาน maintenance ใน boiler ผลิต boiler ส่งตามเอเชียต่างๆครับแต่ก็ทำได้อยู่ประมาณ5ปีก็ลาออกมาบริหารกิจการของตัวเองครับ
อ๋อค่ะแล้วตอนนี้กิจการนะคะของพี่โต้งค่ะทำอะไรบ้างคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีพนักงานอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
พอออกจาก Foster Wheeler มาพี่โต้งก็มาช่วยงานในบริษัทของภรรยาครับชื่อบริษัทวุฒิชัยโลหกิจระยองจำกัดเปิดมาได้ปีนี้น่าจะประมาณ42ปีครับพนักงานปัจจุบันน่าจะเหลือประมาณ50คนได้ครับ
อืมค่ะ
เราเปิดธุรกิจใหม่มาแล้วประมาณ10ปีครับเป็นตัวทำจอ
อืม
LED มีทั้งแบบตั้งตามสี่แยกและก็มีทั้งแบบให้เช่าตามงานอีเวนต์
ค่ะแล้วก็เห็นว่าจะมีแนวคิดที่ทำเป็นจัด organizer ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ Organizer เราเริ่มมาตั้งแต่หลังโควิดมาพอเราได้มีโอกาสพัฒนาฝีมือตัวเองไปเรื่อยๆก็เริ่มมาจากงาน
อ่า อ๋อ
Organizer ก็ดี
อืมโอเคค่ะ
คือใน part ของงาน Organizer เนี่ยเราสามารถรับน้องได้ทั้งการบริหารจัดการการ Creative หรือตัดต่อคลิปออกแบบดีไซน์
ค่ะ
พอดีพี่โต้งมีบริษัทอีกบริษัทหนึ่งที่ทำไวนิลงานป้ายงานออกแบบ มีความจำเป็นต้องใช้บุคลากรทางนี้ค่อนข้างหลายตำแหน่งเหมือนกันครับ
อ๋อโอเคค่ะ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะแบบมาร่วมงานพี่โต้งก็เชิญได้เลยนะคะ เชิญชวนน้องๆได้เลย
ได้ครับได้ครับ หรือถ้าใครที่มาในละแวกจังหวัดระยองแล้วมีอะไรให้ช่วยแบบเนี้ยแจ้งได้ครับ
มีหลายคนนะคะฝากมาถามพี่โต้งว่าพี่โต้งมีเคล็ดลับอย่างไรที่ทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จแล้วก็เติบโตได้
เคล็ดลับอย่างไรเหรอครับ ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรครับทำทุกอย่างให้เป็นตัวเองทำให้มันมีความสุขในทุกๆวัน แล้วก็พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เราอยู่แล้วมีความสุขแล้วกันครับ คิดถึงมหาลัยเช่นกันครับ อยากกลับไปเห็นมีงานรวมรุ่นหลาย ๆ ครั้ง เคยได้ไปหนสองหนถ้าหลังจากนี้ก็จะพยายามไปให้ได้ครับ
ได้นะคะได้ค่ะโลหะการก็คือทีเด็ดเยอะอยู่นะคะ ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> คิดอย่างนั้นครับ
ใช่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 ก็ขอบคุณพี่โต้งมากนะคะที่มาให้สัมภาษณ์กับทีมงานตามรอยศิษย์เก่าค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ